วิทยาศาสตร์มันอยู่ในทุกที่ เราสอนให้เรียนกันได้ทุกวัน เด็กไทยวันนี้มีดีมาแข่งขัน เราลองความรู้กัน วิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ประยุทธ์
สวัสดีครับ วันนี้จะเริ่มต้นด้วยโทมัส เอลวา เอดิสันนะครับผู้ที่คิดค้นหลอดไฟได้เป็นคนแรกของโลกนะครับระหว่างที่เขาทำการประดิษฐ์หลอดไฟและเกิดการผิดพลาดขึ้นนับพันๆครั้งมีคนเดินมาถามเขาครับว่าเขารู้สึกท้อบ้างไหมเอดิสันตอบว่าเขาไม่เคยท้อครับเพราะว่าเขารู้ว่าเขากำลังประดิษฐ์หลอดไฟอยู่และขั้นตอนการผิดพลาดนับพันๆครั้งนั่นคือหนึ่งในกระบวนการผลิตของเขาและนี่คือวิทยาสัประยุทธ์ครับ รายการที่จะให้เด็กมัธยมศึกษาจากทั่วประเทศนะครับได้ใช้ความรู้ความสามารถและจินตนาการของเขาในการตอบโจทย์ของเราให้ได้เขาต้องพิชิตโจทย์ให้ได้นะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสสวทกระทรวงศึกษาธิการนั่นเองครับ ส่วนการแข่งขันของเราในวันนี้ครับต้องบอกว่าเป็นโจทย์ที่เข้มข้นมากแล้วก็มีสองโรงเรียนครับที่จะมาพิชิตโจทย์นี้นะครับได้แก่โรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยจังหวัดนครปฐมหรือเราเรียกกันว่าพระตำหนักสวนกุหลาบมัธยมนั่นเองนะครับและอีกหนึ่งโรงเรียนคือคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีครับ
โรงเรียนที่จะมาสับประยุทธ์กันในวันนี้ได้แก่ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมซึ่งเคยได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนของประเทศไทยเข้าประกวดสิ่งประดิษฐ์ในงาน International Exhibition for Young Inventor ณ ประเทศไนจีเรีย และยังเป็นตัวแทนประเทศไทยในการศึกษาดูงานด้านสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ณ นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน และคู่ต่อกรของเขาในวันนี้ก็คือ โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานี โรงเรียนที่เคยได้รับรางวัลพระราชทาน และศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์จังหวัดปทุมธานี อีกทั้งยังได้โรงเรียนที่จัดกิจกรรมสิ่งแวดล้อมดีเด่นอีกด้วย โดยโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือ ส่งน้ำขึ้นหอคอย ผู้แข่งขันต้องออกแบบชุดอุปกรณ์หรือกลไกที่สามารถส่งน้ำ ยี่สิบ ลิตรขึ้นที่สูง ในระดับความสูง ห้า เมตรได้ ชุดอุปกรณ์หรือกลไกจะต้องวางติดกับพื้นเท่านั้น แต่สามารถวางชุดอุปกรณ์หรือกลไกไว้ตำแหน่งใดก็ได้ แต่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งของจุดวางภาชนะที่จุด ห้า เมตรได้ กรรมการผู้ให้คะแนนในวันนี้ คุณยิปโซ ดารานักแสดงชื่อดัง อาจารย์วรวรงค์ รักเรืองเดช บัณฑิตโครงการพสวท ของสสวท อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี อาจารย์สุรเชษฐ์ ลิ้มกำเนิด บัณฑิตโครงการพสวท ของสสวท และอาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬา
ยิปโซครับไม่ค่อยรู้วิทยาศาสตร์ไม่เป็นไรแต่ถ้าจะส่งน้ำขึ้นหอคอยที่อยู่สูงๆเนี่ยยิปโซคิดว่าจะใช้วิธีกระบวนการยังไงบ้างครับ
เยี่ยมเลยค่ะ คนแรก คือปกติพอได้ฟังเลยก็คงคิดเหมือนกับปั๊มน้ำธรรมดาที่เราใช้กันอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อใช้ปั๊มน้ำส่งขึ้นไปเลย
ใช่ค่ะ ก็คิดว่าเป็นอย่างนั้นแต่ทำงานยังไงไม่รู้นะคะ อาจารย์ว่าไงคะ
แม่ไม่ทันไรน้องยิปโซก็โบยให้อาจารย์ตอบซะอย่างนั้นครับ
ผมจะใช้กังหัน
กังหัน
ปุ้มปุ้มปุ้มมีมีถาดเลยเหมือนแม่น้ำอะไหลมาปุ๊บตี
ตักน้ำขึ้นตัก
ตักน้ำวิทย์ขึ้นไปเลย แต่ลืมไปว่าเขาห้าเมตรกังหันผมใหญ่เบ้อเร่อเลยครับ ห้องส่ง
เอาละครับไม่รู้ว่าของใครจะเป็นอะไรยังไงนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเข้าสู่ห้องปฏิบัติการณบัดนี้ครับ
มาเริ่มกันที่กาญจนาภิเษกวิทยาลัยกันก่อนเลยครับ
พบกันแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ
เดี๋ยวให้น้องๆแต่ละคนแนะนำตัวเองเลยครับ
ครับผมหมูน้อยครับ
ผมตั้นครับ ผมเก่งครับผม
และผมเจมส์นะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นผู้ช่วยของน้องทั้งสามคนนะครับอ่ะอย่างที่ทราบกันดีนะครับ
ครับ
เมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมาน้องได้รับโจทย์ไป และโจทย์เนี่ยก็ฟังดูท่าทางยากมากเลยครับ การที่จะนำน้ำ ยี่สิบ ลิตรเนี่ยขึ้นเกิน ห้า เมตรให้ได้เนี่ย
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะอ่ะเดี๋ยวพี่ขอดูการบ้านหน่อยแล้วกันว่าน้องไปทำอะไรมาบ้างครับผม
ใช่ครับ โอเคครับ ครับผมจากที่ได้รับโจทย์ไปนะครับ คือส่งน้ำ ยี่สิบ ลิตร ขึ้นที่สูง ห้า เมตรนะครับสร้างกลไกขึ้นมาโดยการใช้หลักการของการสร้างแรงดันนะครับ
ครับ
โดยจะแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับ
ครับ
ส่วนแรกเราจะใช้เป็นถังนะครับ
อืม
ถังนี้นะครับใส่น้ำไปนะครับ และจะต่อท่อ พี วี ซี ข้างถังนะครับ
อืม
เพื่อขึ้นสู่ที่สูง ห้า เมตรของเราที่เตรียมกันไว้นะครับ
นะฮะ
โดยท่อนะครับเราจะใช้เป็น พี วี ซี ทั้งหมด สอง ท่อด้วยกัน เพื่อช่วยในการส่งน้ำไปสู่ด้านบนได้อย่างเร็วขึ้นครับผม และส่วนต่อไปนะครับ เมื่อเรามีถังที่บรรจุน้ำแล้ว เราก็ต้องมีแรงดันครับ
อืม
โดยแรงดันที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้เป็นแรงดันลมด้วยกันครับ โดยเราจะเริ่มจากการเจาะฝาเจาะบนถังด้านบนนะครับ
น่า
และต่อด้วยวาล์วเปิดปิดลมนำสายนะครับ
อืม
ไปต่อเข้ากับถังลม โดยถังลมเนี่ยเราจะใช้เป็นถังลมที่ทำขึ้นมาเองนะครับ จากขวดน้ำอัดลมครับผม
น่า อ๋อ
ต่อเป็นทางยาวอย่างนี้ครับ
อ่ะฮะ เราจะปั๊มลงเข้าไปในขวดเนี่ยยังไงเนี่ย
เมื่อเรามีถังลมแล้วครับ เราจะปั๊มลมด้วยการใช้ที่สูบลมจักรยานครับ
อ่า อ่า
เราจะต่อท่อครับเข้าไป
ครับ
เราจะแบ่งกันสูบทั้งสามคนนะครับ
อ๋อ คือจะช่วยกันทั้งสามคนเลยว่างั้นอ่า
ด้วย ใช่ครับ ก็จะได้เป็นที่สูบลมจักรยานทั้งหมด สามตัวนั่นเองครับผม
อ่า
ดูจากระบบกลไกที่จะส่งน้ำให้ขึ้นไปที่ความสูง ห้า เมตรของทีมนี้แล้ว ก็พอจะเป็นไปได้นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูฝีมือการประดิษฐ์ชุดอุปกรณ์แล้วครับ ว่าจะทำออกมาได้ตามที่คิดไว้หรือเปล่า
อ๋อ ก็คืออันนี้อันนี้คือจะเป็นตัวตัวเชื่อมระหว่างขวดทุกขวดใช่ไหมอ่า
ตัวเชื่อมใช่แล้วครับผมตัวขนาดของท่อความยาวท่อที่เราใช้นะครับจะเป็น
อ่าฮะ
สิบสี่ เซนติเมตรครับ
เซนติเมตร
ใช่ครับ
ซึ่งเราจะไปต่อกับข้อต่อที่น้องว่าไปกินใช่ไหม
พี่เจมส์เป็นผู้ช่วยของทีมนี้ครับ
ใช่ครับ
ตั้งหน้าตั้งตาช่วยน้องๆอย่างเต็มที่เลยทีเดียว
สามสี่ห้าแล้วอ่าสุดท้าย
ห้าแล้วครับ ดันดันออกเลยครับอืม
อ่าดันออกเพื่อพลิกใช่ไหมอ่าโอเค
ครับผม
นี่นะ
ครับผม เราต้องโยกซ้ำไปเรื่อยๆครับ
อ๋อต้องโยกไปด้วยเหรอ
ครับผม
อ่าอย่างนี้เบี้ยวอย่างนี้ก็ต้องทำไง
เธอเบี้ยว
เบี้ยว
แม่พูดยังไม่ทันขาดคำครับ ฝีมือไม่มีแต่มีความตั้งใจก็โอเคแล้วครับ ข้ามมาดูกลไกของคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีกันบ้างนะครับว่าจะแตกต่างกับของกาญจนาภิเษกวิทยาลัยกันอย่างไรบ้าง
ว่าพี่ลองนึกถึงไอเนี่ยที่ที่หนีบกล้วยอ่ะเออที่หนีบกล้วยอ่ะมันจะแบบมีตัวเขาเรียกอะไรมีจุดหมุนอยู่ริม
ครับ
แล้วก็มีที่จับอยู่ฝั่งนี้ใช่ป่ะแล้วก็กดทับลงมา
ก็คืออันเนี้ยมันเป็นคานใช่ป่ะสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันเป็นเครื่องกลในการช่วยผ่อนแรงของพวกเราในการที่จะสูบน้ำขึ้นที่สูงค่ะ
ต่อไปจะเป็นลูกสูบ
คล้ายๆกับที่ปั๊มลมจักรยานอ่าตัวนี้เราจะมาว่าถึงตัวลูกสูบกัน
อืม
เราจะมีก้านสูบตัวก้านสูบอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวลูกสูบเอาก้านขึ้นไปโอเค
ครับ อ๋
อ่าตัวนี้แหละพี่นึก
ก้าวก้าวเลย
อ
นึกออกยังชักขึ้น
ค่ะหน่อยดูได้
อันนี้คือทำจาก
ชักลง
พี วี ซี
อ่าแล้วก็ต่อออกมา
แล้วต่อไป
เวลาที่จะให้น้ำเข้าอยู่ป้องกันเลยใส่ เช็ควาล์วหน่อยนึงมันต้องมีถ้าจะให้เสมือนที่สูบลมจักรยานจริงๆอ่ะมันควรจะต้องมีถังพัก ซึ่งของจักรยานเขาจะเป็นถังพวกเก็บอากาศของเราก็เป็นถังพักน้ำไปแทนละกัน ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของความดันน้ำมันจะช่วยดันน้ำขึ้นไป
อุปกรณ์ของทีมนี้ดูซับซ้อนพอสมควรครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเสร็จแล้วจะใช้ได้จริงตามที่น้องว่าไว้หรือเปล่า
ขั้นตอนแรกที่เราจะลงมือทำกันนั่นก็คือทำส่วนไหนฮะ
ไปจับตรงนี้ไหม ทำส่วนที่เป็นฐานก่อนนะคะ
เราจะทำฐานค่ะ
สามสาวของคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีก็ลงมือกันแล้วครับ
เอาตัวขีดขีดได้ไหม
ร้อยห้าสิบเซน โอเคร้อยห้าสิบด้วยค่ะตรงกลางเซน
หนึ่งล็อกไว้ล็อกไว้ก่อน
แล้วก็ยังไงต่อฮะ
ก็ต้องเลื่อยอะค่ะ
ต้องเลื่อยเลยเหรอหนูจะเลื่อยเองเหรอดูแขนหนูมีเท่านี้นะพี่ก็กลัวเดี๋ยวมันจะหักเอางี้ดีกว่าเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่มีตัวช่วยให้พี่ช่างครับ
โอเคค่ะ ค่ะ
นี่นะฮะพี่ช่างสุดหล่อของพี่นะฮะอยากได้ไม้ขนาดไหนแบบไหนบอกพี่ช่างเลยครับ
สาวๆทีมนี้กะจะเลื่อยไม้เองเลยครับแต่ผมว่าปล่อยให้พี่ทีมช่างเขาทำจะดีกว่านะครับ ระหว่างรอพี่ทีมช่างตัดไม้น้องๆก็มาทำกระบอกสูบน้ำกันครับ
คือหนูอยากได้กระบอกสูบที่มันใหญ่กว่านี้ค่ะ ท่อที่มันมีอยู่มันมีแค่
ครับ
นิ้วเดียวเป็นส่วนใหญ่หนูอยากได้ท่อที่มีขนาดแบบแค่ประมาณประมาณสองนิ้วอะค่ะ
สองนิ้ว
จะเอาได้ที่ไหนบ้างไหมคะ
ซึ่งตรงนี้เราไม่มีใช่ไหมฮะ
ใช่
เอางี้ดีกว่าครับพี่เรามีที่หนึ่งนะฮะมีของให้เลือกเยอะแยะเลยงั้นเราไปห้องสารพัดวัสดุกันครับไปเลยมาตามพี่มาครับ
โหนี่โซนกระดาษ กลับไปทางนู้น
ห้องสารพัดวัสดุนี้ก็ใหญ่พอสมควรครับถ้าจะหาท่อก็ต้องเลือกหาโซนที่เกี่ยวกับประปานะครับถ้าเดินหามั่วๆเนี่ยก็ยากนะครับที่จะเจอ
สามนิ้วไหมก็น่าจะสามนิ้วแหละ แต่มันมันเป็นข้อต่อไงคือมันไม่ใช่ท่อแบบเพียวๆเลยอยากได้
อันนี้ได้ป่ะครับ
ท่อเพียวๆยาวๆ อันนี้ไม่ใช่ค่ะอันนี้เป็นพวกท่อ
ทำไมอ่ะอันนี้มันไม่ยาวไม่พอเหรอ
มันมันไม่ใช่ท่อจริงๆอะ
ตรงเนี้ยไม้
เจอแล้วครับท่อขนาดที่น้องๆต้องการ
เอาละครับน้องๆต้องตอบคำถามให้ถูกเท่านั้นนะครับถึงจะได้ท่อ พี วี ซี ขนาดนี้ไปนะฮะ เอาละครับฟังคำถามดีๆ คำถามนะครับถามว่าน้ำมีความสำคัญอย่างไรต่อการสังเคราะห์ด้วยแสงนะครับผมใช้เลือกสองข้อนะครับกอไก่ครับ เป็นแหล่งอิเล็กตรอน หรือขอไข่ครับรักษาระดับอุณหภูมิให้คงที่ครับ
สังเคราะห์แสงแต่เขาไม่ได้โฟกัสพืชไม่ใช่หรอ
ไม่ได้เกี่ยวด้วยนะคุณ
อืม
เอาละครับ
เพราะมันเป็น
น้อง
คิดว่า
ๆพร้อมนะครับ
คิดว่า
พร้อมจะตอบนะครับ
ค่ะ
และน้องๆตอบว่า
อิเล็กตรอนค่ะ
ตอบมาแล้วนะครับกอไก่เป็นแหล่งอิเล็กตรอนนะครับ และคำตอบที่ถูกต้องนะครับ คำตอบนะครับ ถูกต้องครับโอ้โห เก่งมากนะครับกอไก่นะครับเชิญเลยครับ
ตอบถูกครับรับของที่ต้องการไปเลย ช่วงหน้าครับเรามาติดตามกันต่อครับว่ากลไกของทั้งสองโรงเรียนของใครจะเจ๋งกว่ากันติดตามช่วงหน้าห้ามพลาดสนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
ฮะโอเค โอ้โห
อันดับต่อไปนะครับจะเราจะทำจุกยางนะครับที่เราจะต่อเข้ากับตัวสูบที่สูบลมจักรยานของเรานะครับ
กลไกของกาญจนาภิเษกวิทยาลัยทำได้เร็วมากทีเดียวครับเพราะอุปกรณ์ที่เลือกใช้นั้นส่วนใหญ่เป็นอุปกรณ์สำเร็จรูปนะครับ เพียงแค่นำมาประกอบเข้าด้วยกันแล้วก็ดัดแปลงนิดหน่อยเท่านั้นเอง ตัดเอาเฉพาะจุกยางในของรถมอเตอร์ไซค์มาใช้นะครับ
โอเค
ตั้นเอาที่สูบลมมาเลย ครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบเลยว่ามันเก็บลมได้จริงหรือเปล่าแล้วมาเช็คว่ามีตรงไหนรั่วบ้างอ่ะปั๊มเลยครับน้อง
ๆกาญจนาภิเษกวิทยาลัยเริ่มเช็คระบบเก็บลมกันแล้วครับโดยการปั๊มลมเข้าไปเพื่อให้มีแรงดันภายในแล้วก็ใช้วิธีฟังเสียงนะครับว่ามีเสียงลมรั่วออกมาหรือเปล่า
โอเคครับ
ทำไมเราถึงใช้ขวดน้ำอัดลมเป็นตัวเก็บลมนะครับก็เพราะว่า ประเด็นประเด็นแรกเลยนะครับขวดน้ำอัดลมเนี่ยสามารถหาได้โดยทั่วไปตามบ้านซึ่งที่บ้านเนี่ยก็มีอยู่มากมายเพราะว่า ก็รับประทานบ่อยอยู่เหมือนกันประเด็นที่สองขวดน้ำอัดลมเนี่ยได้นำไปใช้ในเรื่องของจรวดขวดน้ำซึ่งเคยเห็นเขาใช้เนี่ยโดยจะใช้แรงดันได้สูงสุดเนี่ยอยู่อยู่ที่ประมาณเจ็ดบาร์ซึ่งเหมาะที่จะนำมาใช้อัดเป็นที่เก็บลมสำหรับที่จะปล่อยไปดันน้ำขึ้นที่สูงครับ
อ่าเดี๋ยวไปหาถังเก็บน้ำมาทำมาเลยมาเริ่มกันไหม
ถังเก็บน้ำมันจะต้องขนาดใหญ่น่าดูเลยนะ
ประมาณไซส์ประมาณนี้ยังไงเป็นไซส์ไหน
ต้องจุได้มากกว่า ยี่สิบ
ยี่สิบลิตร
ยี่สิบลิตร
ครับผม
โอ้โหเรามัวหาอยู่ตรงนี้ไม่มีหรอกครับยี่สิบลิตรแต่พี่รู้ที่หนึ่งมี
ที่ไหนครับ
ห้องสารพัดวัสดุ
เอาละครับพี่เจมส์ก็พาน้องๆออกไปหาถังเก็บน้ำที่ห้องสารพัดวัสดุครับ ของที่ทีมนี้ต้องการน่าจะใหญ่พอสมควรนะครับน่าจะหาไม่ยาก
ไหนไหน ด้านนู้นนะ
เหมือนจะเจอแล้วนะครับต้องลงไปตอบคำถามให้ถูกก่อนนะครับถึงจะได้ของที่ต้องการไป
เอาละครับน้องๆหาของมาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมนะครับฟังคำถามดีๆครับ คำถามถามว่า ถ้ากะโหลกศีรษะส่วนท้ายทอย ถูกกระแทก และยุบไปโดนเนื้อสมองส่วนท้ายทอยนะครับจะทำให้เกิดความผิดปกติใดผมมีช้อยเลือกสองข้อนะครับ กอไก่ครับ ไม่สามารถคัดลายมือได้ครับ หรือขอไข่ครับ ไม่สามารถนี่ยักคิ้วได้ครับไปโดนเนื้อของส่วนของท้ายทอยครับ
ตรงส่วนท้ายทอยมัน มันมีสมองส่วนไหนบ้างนะมีส่วน
ซ้ายมีขวา
มีพอมีเมดูล่าถ้าเป็นอย่างยักษ์คิ้วเนี่ยอย่างคิ้วยักษ์คิ้วนี่คือ
อัมพาต
พรพรพรเกี่ยวกับหน้าเหมือนโฟม
ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่นะฮะโอ้โหมาทางนี้ครับ
แม่ วิเคราะห์คำถามกันดีๆนะครับอย่ามัวแต่ตลกครับเดี๋ยวตอบผิด
พร้อมจะตอบไหมครับ
ไปมันจะยุ่งกันนะครับน้อง
ๆพร้อมไหม
ต้องมั่นใจนะครับ
ครับผม
และคำตอบนะครับที่น้องๆจะตอบก็คือ
ยักคิ้วครับ
ยักคิ้วข้อขอไข่นะครับ
ครับผม
ไม่สามารถยักคิ้วได้ และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ขอไข่ถูกต้องครับโอ้โหไม่สามารถยักคิ้วได้นะครับเชิญเลยครับ
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
ๆได้ถังมาก็ลุยต่อทันที น้องๆก็ให้พี่ทีมช่างช่วยเจาะรูตามที่น้องๆต้องการนะครับ กลับไปดูที่คณะราษฎรบำรุงปทุมธานีกันบ้างครับว่าหลังจากที่ได้ท่อไปแล้วจะเอาไปทำอะไรกันต่อ
อ่าค่ะแล้ว
โอ้โห คนนี้นี่
เห็นสามสาวทำงานแล้วเด็กผู้ชายบางคนยังต้องอายเลยนะครับจับเครื่องไม้เครื่องมือกันทะมัดทะแมงแล้วก็ทำงานได้อย่างคล่องแคล่วมากเลยทีเดียว
ค่ะที่เราใช้ระบบปั๊มน้ำนะคะเพราะว่าได้ไปแถวบ้านและได้เห็นวิธีนี้นะคะในการปั๊มน้ำบาดาลของวัดแถวบ้านค่ะเพราะว่าเขาจะไม่ใช้ไฟฟ้าในการปั๊มเราจึงได้นำแนวคิดนี้นะคะมาประยุกต์ใช้ค่ะสำหรับระบบท่อพักน้ำของกลุ่มหนูนะคะก็คือว่าเรานะคะได้ทำการทดลองแล้วก็มีพี่ที่เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนค่ะมาให้คำแนะนำบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยมันยังทดแรงได้ไม่พอนะถ้ามีท่อพักน้ำอันเนี้ยเข้ามาอีกอันหนึ่งจะทำให้หนูออกแรงน้อยลงและประสิทธิภาพของงานมากขึ้น
แม่ ไอ้เจ้าท่อพักน้ำอันนี้นะครับคือไม้เด็ดของคณะราษฎรบำรุงที่จะน็อกกาญจนาภิเษกวิทยาลัยครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่แค่ต่อสายยางให้น้ำเข้ากระบอกสูบทดลองก็ได้แล้วนะครับ พี่ๆทีมช่างก็ช่วยน้องต่อสายยางที่มีความสูงห้าเมตรนะครับเพราะทีแรกน้องๆจะขอปีนขึ้นไปเองครับแต่ทีมงานเราบอกว่าอย่าดีกว่าครับเดี๋ยวให้พี่ทีมช่างช่วยเพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ สลับกลับไปดูกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมกันดีกว่านะครับ
อ่ะน้องเอาไปเลย
ครับผม
เริ่มประกอบกลไกการส่งน้ำกับกลไกการเก็บลมเข้าด้วยกันแล้วครับ
อ่ะ
โอเคครับ
โอเคครับ
อีกไหมโอเค
เอาละครับบรรจุน้ำเตรียมทดลองระบบก่อนนะครับว่าจะใช้ได้หรือไม่
พอไหวอยู่นะ น่าจะพอแล้วใช่ไหมครับโอเค
สำหรับถังทดลองนี้
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบระบบนี้กันเลยนะครับว่าจะทำงานได้หรือไม่ครับ โอเคหนึ่งสองสาม โอ้โห
มากลไกใช้ได้ครับ สุดยอดจริงๆครับน้องๆ เอาละครับระบบทั้งหมดใช้ได้ดีก็เริ่มต่อท่อน้ำที่จะส่งน้ำทะยานขึ้นสู่ตู้ปลาที่สูงจากพื้นห้าเมตรแล้วครับ
โอเคครับจัดเลยครับน้องอัดอากาศเลยครับ
เดี๋ยวเราต้องไปเชียร์กาญจนาภิเษกวิทยาลัยกันช่วงทดลองนะครับว่าจะสามารถส่งน้ำยี่สิบลิตรขึ้นสูงห้าเมตรได้หรือไม่
เรียบร้อยนะฮะขอบคุณพี่ช่างด้วยนะครับเย้
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับไปดูน้องเขาทดสอบระบบกันดีกว่าครับ
ขึ้นแล้ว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 
จับไว้แน่นๆ
นี่
เปิดข้างล่างไว้นะมันไม่ได้ติดกาว
นี่น้ำค่อยๆขึ้นนะฮะ
แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาสักแป๊บนึง
ตอนนี้ก็คือมันกำลังไล่
ดูเหมือนว่าระบบพอจะใช้ได้นะครับแต่ว่ามันช้าพอสมควร เพราะเวลาทดลองจริงๆเรามีให้สิบห้านาทีเท่ากันทั้งสองโรงเรียนนะครับ
น้ำก็จะเคลื่อนที่ตามสายยางของเรามา จะมาเข้าที่ปั๊มลมนะคะ ซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยมันจะต้องช้าก่อนค่ะเพื่อรอให้น้ำเต็มระบบแต่เมื่อน้ำเต็มระบบแล้วแรงดันมันจะไอ้นี่ขึ้นค่ะ
และของที่ขึ้น
เดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันช่วงทดลองครับว่าน้ำจะพุ่งขึ้นไปที่ระดับห้าเมตรได้หรือไม่ช่วงหน้ามาติดตามน้องๆนำเสนอผลงานของตัวเองกันครับ
นู้นแล้วก็มาสูบลง
และหลังจากที่ทั้งสองทีมประดิษฐ์อุปกรณ์กลไกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ผู้ชมในสตูดิโอและก็ทีมฝ่ายตรงข้ามเข้ามาดูชุดอุปกรณ์กลไกพร้อมกับอธิบายหลักการและการทำงานของกลไกด้วยนะครับ
เนี่ยถ้ามองเข้าไปข้างในใช่ป่ะคะมันจะมีลักษณะ
สนับสนุนโดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกระทรวงศึกษาธิการ
กลับเข้าสู่รายการวิทยาสัประยุทธ์นะครับในช่วงที่แล้วได้เห็นการประดิษฐ์ของน้องๆไปแล้วนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำด้วยวิธีแบบนี้ทำไมใช้หลักการแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องช่วงนี้จะเป็นช่วงการนำเสนอคุณผู้ชมจะได้เห็นกระบวนการทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับว่าเขาใช้หลักเหตุผลอะไรในการนำเอาวิธีแบบนี้มาใช้ในการส่งน้ำขึ้นหอคอยซึ่งสูงถึงห้าเมตรด้วยกันนะครับเริ่มจากทีมแรกกันเลยนะครับกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมครับเชิญครับ
เราจะมาพูดถึงกลไกนะครับ ซึ่งเราแบ่งออกเป็น สอง ส่วนด้วยกันนะครับ โดยส่วนที่ หนึ่ง เราจะมีถังน้ำนะครับ ไว้บรรจุน้ำนะครับ แล้วก็มีท่อต่อขึ้นไป ห้า เมตร เพื่อที่จะส่งน้ำขึ้นไปด้านบนนะครับ ส่วนที่ สอง อันนี้นะครับ จะเป็นชุดเก็บลมของเราครับ
ในส่วนของชุดเก็บลมนะครับ เราจะใช้ขวดน้ำอัดลมขนาด สามจุดหนึ่ง ลิตรจำนวน สิบ ขวดนะครับ โดยเราจะอัดอากาศเข้าไปเก็บด้วยที่สูบลมจักรยานนะครับ คือจากการทดลองก็คืออยู่ที่ราวๆ สองจุดห้า บาร์ ในหน่วยของปอนด์ก็คือสามสิบเจ็ด
สามสิบหกจุดเจ็ดห้า
สามสิบหกจุดเจ็ดห้า ครับ
ครับผม
สามสิบหกจุดเจ็ดห้า
ปอนด์ต่อตารางนิ้ว
ปอนด์ต่อตารางนิ้วครับ
ปอนด์ต่อละตารางนิ้วนะครับอันนี้คือความดันที่จะต้องอัดเข้าไป
ครับผม ครับผม ครับต่อไปนะครับเราจะมาดูในส่วนของถังน้ำกันนะครับถังที่เราใช้นะครับเป็นถังที่มีขนาด หกสิบ ลิตรด้วยกัน และเราจะเจาะรูนะครับข้างถังตรงส่วนล่างเพื่อที่จะต่อข้อต่อ เก้าสิบ องศาของ พี วี ซี ขึ้นไปสู่แท่นวางภาชนะใส่น้ำของเราด้านบนครับผมก็จะขอสรุปการทำงานของระบบที่ใช้แรงดันนี้อีกรอบนะครับคือเมื่อเรานะครับสูบลม ด้วยที่สูบลมจักรยานนะครับไปเก็บไว้ที่ชุดเก็บลมนะครับในขณะที่ยังปิดวาล์วอยู่พอได้ความดันของแรงดันที่ สองจุดห้า บาร์แล้วนะครับผมผมก็จะทำการเปิดวาล์วอย่างช้าๆให้อากาศนะครับค่อยๆไหลถ่ายเทเข้าไปภายในถังและน้ำนะครับจะถูกดันขึ้นไปอย่างด้านด้านบนผมมั่นใจนะครับว่าตัวอุปกรณ์ของผมนี้นะครับจะสามารถส่งน้ำขึ้นไป บนที่สูง ห้า เมตรได้ ยี่สิบ ลิตรอย่างแน่นอนครับ
กาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมครับ เอ้ามาดูนะฮะว่าอีกทีมหนึ่งมีอะไรสงสัยมีอะไรอยากซักถามบ้างครับเชิญครับ
ค่ะก็จะถามว่าเราเปลี่ยนจากขวดพลาสติกอะค่ะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหมเพื่อที่จะลดการสูญเสียเพราะว่าขวดพลาสติกอะถ้าได้รับความดันมากๆใช่ไหมคะมันจะพองออก
คือจะขยายแต่น้อยมากครับเออเป็นวัสดุที่เหนียวครับ ก็ทนแรงดันได้ครับ ถึงจะเอามาทำเป็นขวดน้ำอัดลมครับ
อืมเพราะมันทนแรงดันได้อยู่แล้วเขาเลยเอามาทำเป็นขวดน้ำอัดลมไงที่มันต้องทนแรงดันระดับหนึ่ง
ตรงนี้เราสามารถคำนวณได้ไหมว่าความดันที่มันจะรับได้อะก่อนที่มันจะระเบิดออกมาแล้วพุ่งออกมาชนหน้าหนูอะ หนูเผื่อไว้ก่อน
<laughs> พี่ยิปโซกลัวไม่สวยค่ะ
คือคือต้องบอกก่อนนะครับว่าขวดน้ำอัดลมเนี่ยเท่าที่เราหาสืบค้นข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตหรือว่าจากหนังสือต่างๆหรือแม้กระทั่งจากชมรมจรวดขวดน้ำของโรงเรียนเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เท่าที่มีคนอัดมาอัดแรงดันเข้าไปภายในขวดเนี่ยสูงสุดประมาณ
สูงสุดประมาณ เจ็ดถึงแปดบาร์ครับ
เจ็ดถึงแปดบาร์ครับจนขวดระเบิดหรือว่าร้าวครับผม
เจ็ดถึงแปดบาร์ เจ็ดถึงแปดบาร์นี่เท่าไหร่ครับถ้าเป็นปอนด์ต่อตารางนิ้ว
ร้อย
ร้อยยี่สิบยี่สิบ
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบปอนด์ต่อตารางนิ้วยังสามารถรับได้ครับแต่ว่าที่เราใช้ในการทดลองนี้คือ
ใช่ครับ สองจุดห้าบาร์
สองจุดห้าบาร์ครับ
สองจุดห้า
ครับผม
บาร์เท่านั้นเอง
ก็เป็นคำถามให้เราลองคิดดูก็แล้วกัน คือ
มองหน้าซึ่งกันและกันเลยนะฮะตอนนี้
ครับ แต่ละคนเนี่ยทำงานอย่างน้อยที่สุดเท่าไหร่ ถึงจะทำให้น้ำทั้งหมดที่เรามีอยู่เนี่ย
อ่า
ขึ้นมาอยู่ข้างบนได้ แล้วก็ต้องออกแรงอย่างมากที่สุดเท่าไหร่
อ่า โอ้โห
ขอไว้บอร์ด
ขอไว้บอร์ดครับ
โอ้จะ
นะครับผม
ขอไว้บอร์ดครับเดี๋ยวใจเย็นๆนะฮะ
มาเป็นเลขเลยเหรอดีจัง
กาญจนาภิเษกวิทยาลัยเจอจอมหลักการของเราเล่นเข้าให้แล้วครับเดือดร้อนต้องขอไว้บอร์ดมาเขียนกันเลยทีเดียว
เราจะยึดว่าน้ำเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่สูง ห้า เมตร เราจะต้องใช้งานก็คือเป็นพลังงานศักย์โน้มถ่วง พลังงานศักย์โน้มถ่วงเท่ากับ เอ็ม จี เอช ครับ น้ำ ยี่สิบ ลิตรจะมีน้ำหนักเท่ากับ ยี่สิบ กิโลกรัม
มวลก็เลยแทนด้วย ยี่สิบ กิโลกรัมเหรอครับ
ครับ และอันนี้เป็นค่าโน้มถ่วงของโลกก็ผมจะใช้ที่ สิบ นะครับ
ประมาณประมาณ สิบ
ครับ ส่วนความสูงก็คือ ห้า เมตร ซึ่งจะคำนวณแล้วจะได้ที่ หนึ่งพัน จูลครับครับ
ถูกไหมครับ หนึ่งพันจูลครับ
ถูกครับถูก
ครับ ส่วนแรงที่ใช้กดนะครับ F เท่ากับ พี เอ นะครับโดย
F คืออะไรครับ
F คือแรงนะครับของอากาศที่จะดันเราครับ แรงที่ออกมาก็คือหน่วยของความดัน สองจุดห้า บาร์ที่เป็นหน่วยของนิวตันต่อตารางเมตร คูณกับพื้นที่หน้าตัด
ถ้ารู้พื้นที่หน้าตัดก็หาแรงได้
ครับ ซึ่งจะเป็นแรงสูงสุด เพราะเราใช้ความดันสูงสุดที่ สองจุดห้า บาร์ครับ
ถูกไหมครับ
ถูกครับปรบมือให้น้องๆ
โอ้โหเอาละครับ
เก่งมากครับน้องหมูน้อยจากกาญจนาภิเษกวิทยาลัย แต่เอ๊ะทำไมน้องยิปโซถึงทำหน้างงๆอย่างนั้นครับ ก็จะไม่ให้งงได้ยังไงล่ะครับ เจอสูตรคำนวณของเด็กสายวิทย์เข้าไป
และนี่คือโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมครับ เชิญเลยครับไป โอ้โห เอามาถึงอีกหนึ่งโรงเรียนครับจะเป็นอย่างไรกันบ้างคณะราษฎรบำรุงปทุมธานี
ค่ะสำหรับกลไกการส่งน้ำขึ้นที่สูงของพวกเรานะคะ ก็จะแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ๆสองหัวข้อค่ะ ก็คือ หนึ่ง คือเรื่องของระบบของคานค่ะ และคือ สอง คือระบบของปั๊มน้ำค่ะ
ที่เราเลือกใช้คานนะคะ เพราะต้องการจะช่วยการผ่อนแรงในการปั๊มลูกสูบนะคะ
ค่ะสำหรับในระบบปั๊มน้ำของเรานะคะ เราจะใส่วาล์วทั้งหมด สาม ตัวใช่ไหมคะ การทำงานของวาล์วจะทำงานไปในทิศทางเดียวคือ น้ำผ่านไปได้แต่ไม่สามารถไหลกลับมาได้
ครับ
ภายในกระบอกสูบค่ะ เราจะประกอบไปด้วยตัวลูกสูบค่ะ ซึ่งตัวลูกสูบนะคะ ถ้าเราสังเกตนี่จะเป็น
ยางในยางใน
เป็นยางในของยางรถของมอเตอร์ไซค์ค่ะ เมื่อเราดึงลูกสูบขึ้นใช่ไหมคะ ภายในกระบอกจะมีปริมาตรมากทำให้ความดันน้อย เมื่อความดันมีน้อยใช่ไหมคะ ความดันภายนอกจะมากกว่า จะกดลงมาใช่ไหมคะ ให้น้ำมาไหลตามท่อเข้าไป ไหลเข้าไปภายในกระบอกสูบใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ เรากดลง
ชักลูกสูบลง
แล้วกดลูกสูบลงปุ๊บ ภายในมีปริมาตรน้อย ความดันมาก น้ำก็จะไหลตามท่อ ถามว่าทำไมน้ำถึงไม่ไหลกลับ นี่คือการทำงานของวาล์วค่ะ วาล์วกันไม่ให้น้ำไหลกลับ น้ำจึงไหลต่อไปที่วาล์วตัวที่สองค่ะ
หลับตรงนี้สำหรับตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าจะมีเป็นถังที่ทำจากท่อ พี วี ซี นะคะของเรา ซึ่งเราจะเรียกว่าเป็นถังพักน้ำค่ะ ตัวนี้นะคะ เมื่อเรามีการปั๊มน้ำกดลงไป น้ำของตัวนี้ค่ะ จะเคลื่อนที่ทำให้วาล์วตัวที่สามของเราเนี่ยเปิดออก และก็ไม่สามารถกลับได้ น้ำของบริเวณนี้นะคะ จะถูกเข้าไปเก็บอยู่ในถังพักน้ำซึ่งถังพักน้ำตัวนี้ค่ะ น้ำจะไม่สามารถผ่านวาล์วตัวที่สามไปได้ ถ้าหากว่าถังพักน้ำยังมีปริมาณน้ำที่ยังไม่ล้นเอ่อหรือยังไม่เต็ม
ค่ะระบบของเราจะต้องทำให้ภายในไม่มีอากาศเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเกี่ยวข้องน้อยที่สุด เพื่อที่เราจะใช้แรงในการกดลูกสูบให้น้อยที่สุดค่ะ ถ้าสมมุติไม่มีท่อพักใช่ไหมคะ ก็เท่ากับว่ามีตรงนี้แล้วก็ต่อขึ้นไปเลย เราจะต้องกดแรงตรงนี้เพื่อต่อสู้สู้กับความดันของน้ำถึง ห้า เมตรขึ้นไป แต่ในทางกลับกันค่ะ เราสร้างท่อพักขึ้นมา เมื่อสร้างท่อพักขึ้นมานะคะ เราก็จะแบบเหมือนสู้กับแรงแค่นี้ค่ะ ให้มันไปเก็บสะสมตัวอยู่ในนี้ เมื่อมันมีแรงสะสมมากๆ มันจะเดินทางไปข้างหน้าผ่านวาล์วตัวที่สาม ก็เปรียบเสมือนว่านี่เป็นลูกโป่งค่ะ ท่อพักเนี่ยเป็นลูกโป่งที่เราเก็บแรงเอาไว้แล้วส่งทีเดียวเพื่อให้มันขึ้นสูงขึ้นไปเลยค่ะ แทนที่จะมัวเป่าทีละปูดทีละปูดอะค่ะ
นี่คือคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีครับ กาญจนาภิเษกวิทยาลัยนครปฐมจะมีอะไรถามคณะราษฎรบำรุงบ้างไหมครับเชิญเลยครับ
ผมเคยเห็นเครื่องตะบันน้ำอะครับ คือใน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 ถังพักน้ำเนี่ยเขาจะใส่อากาศไว้อยู่พอสมควร แล้วเขาก็จะซีลปิดให้แน่น ไม่สามารถให้อากาศหนีออกมาได้นะครับ
ครับ
ซึ่งเมื่อน้ำมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยๆครับ พอเข้าไปในถังพักน้ำเนี่ย อากาศจะถูกบีบบีบบีบสักพักหนึ่ง